When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
ไม่มีแดดจริงๆนะคะเนี่ย วันทั้งวันอากาศเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือทะเล ทะเลแล้วก็ติดกับฟ้าเลย มีหมอกนะคะวันนี้ เนี่ยรู้ไหมว่าทำไมผีดูดเลือดแดรคูล่ามันอยู่ได้เมืองนอกเนี่ย เมื่อก่อนแม่ดื้อไม่เชื่อนะว่ามันจะอยู่ได้ยังไงตอนกลางวันไม่มีแดด พอได้มาอยู่เมืองนอกเนี่ยค่ะเข้าใจเลย จะรอแต่สามีมันไม่ได้เนาะทำอะไรเองได้ก็ต้องทำนะ ถ้าสามีอยู่เขาก็ช่วยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด 24 ถูกไหมอะไรทำเองได้ก็ต้องทำนะคะ อยู่นี่ ก็อย่างที่บอกเนาะเมืองนอกไม่ได้เหมือนอย่างที่ฝัน ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ บิลนี้1,842แล้วก็บิลนี้600นี่นะคะสองบิล ก็คำนวณเอาเองนะคะ คูณ3ไปตอนนี้ไม่รู้3จุดเท่าไหร่ก็เอาคร่าวๆก็3บาทนะคะหนูหอมเหรอหรือว่าหนูเหม็น
Men
เหม็น <laughs> โอ้กับข้าวแม่หนูว่าเหม็นได้ยังไงลูก ใครซื้อให้หนูเนี่ย
พอครับ
พ่อครับไหนแม่ดูซิหนังสืออะไร โอ้โห ได้ Minecraft
Bli best i Minecraft.
เออไหนดูหน้าสิ ตื่นมาได้หนังสือใหม่เลย โชคดีไหมเนี่ย
โชคดีครับ
ชอบไหมลูก
ซับครับ
เด็กสบายนิ่มสบายเนาะ
Er det alle ny...
อยากได้อะไรก็ได้
Det er jo alle nye ting det har kommet på Minecraft.
ดีใจนะเนี่ย ดีใจไหมครับ
I segครับ
พี่ดื้อชอบหนังสือนะคะไปตลาดกับแม่หรือว่าไปกับพ่อก็แล้วแต่ นางต้องได้หนังสือการ์ตูนหรือหนังสืออะไรกลับมาสักเล่มหนึ่งค่ะ เอาไปเดินกันค่ะ เดินมาดูแปลงผักหลังบ้านนะคะ สตรอเบอรี่ไม่ตาย ขนาดโดนหิมะทับ ต้นนี้นะคะอยู่นี่ แล้วก็แขนงนี่ ลากไปนู่นต้นหนึ่งนู่นต้นหนึ่ง ตอนนี้หญ้าเขียวแล้วนะคะกำลังเริ่มเขียวกลับมา ตอนที่โดนหิมะคลุมนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงอีสเตอร์นะคะ อันนี้ต้นตั้งโอของแม่ดื้อเม็ดเอามาจากไทยนะ ดูต้นสิยังสูงเลย นี่สูงเท่าหน้าอกแม่ดื้อเลยนะเนี่ย สงสัยเม็ดมันร่วงลงดินอย่างนี้เนี่ยแม่ดื้อต้องเปลี่ยนดินนะไม่งั้นเดี๋ยวมันออกมาเต็มเลย ไปค่ะ เราไปเดินกัน พี่ดื้อจะถีบจักรยานนะ พี่ยิ้มกับแม่ดื้อจะเดิน พี่ดื้อต้องใส่ถุงมือนะมันหนาวมือ หนาวมือหนาวหู พี่ดื้อไปละ พอดีตอนนี้น้ำลดนะคะ นี่เป็นฟาร์มหอยแครงส่วนตัวของแม่ดื้อนะ เดี๋ยวหน้าร้อนจะพามาขุดหอยแครงนะคะเนี่ย เอาพลั่วมากวาด แล้วก็หอยแครงมันจะอยู่ใต้ดินตรงนี้ค่ะ
Vil du ha den?
Mamma?
นะเลสันเดี๋ยวก่อนฮะ
Ja.
อย่าโกยล็อกไม่ได้แล้วก็ฟินได้อุปกรณ์มืดแล้วนะ
Nå kan vi se blinklysen, da.
เห็นไป
Sa på høyre sida, så.
Nei.
Høyre sida på sykkelveien her.
ผิดทาง
Utgått vei.
Ja, da ses vi hjemme, da.
Mhm.
Kanskje jeg kan låne nøkkelen hvis du låser døra, da.
For musikken hjemme.
Ok, jeg kan bare den på døra, da, eller
เวลาตอนกลางคืนต้องมีเสื้อสะท้อนแสงมีไฟนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดขับจากไอ้ขี่จักรยานขึ้นไปบนถนน รถเขาจะได้เห็นชัดๆนะ
Ja, ha det. Vi ses hjemme.
ไปเจอกันที่บ้านนะลูก กลับมาถึงบ้านก็จะตำแตงกินนะคะ ใส่ปลาร้า2ตัว เพราะว่าจะฉีกปลาร้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไข่ต้ม3ฟอง ปลาร้าแม่ดื้ออยู่ไหนแม่ดื้อก็จะกินมือนะคะ นี่ แล้วก็จะฉีกตอนปลาร้านะ มันถึงจะฟินนะ ขอตัวไปกินข้าวกันนะคะแม่ดื้อเอาปลาหมึกออกไว้นะคะ ยังไม่ละลายเลย เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปตลาดนะ วันนี้ผักมาค่ะ ก็จะไปในเมืองเนาะ จะไปดูผักสักหน่อย แล้วก็ย่างปลาทูไว้นะคะ ปลาซาบะ จะทำแกงไตปลา แต่ว่าเดี๋ยวขอไปซื้อผักก่อนนะคะ เพราะนี่เข้าเมืองนะคะ แม่ดื้อเอารถเบนซ์มาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เอาไปลากของนะเพราะว่าจะไปซื้อของเนาะขี้เกียจหิ้ว แต่แม่ดื้อลืมมาลืมเอาถุงมือมา คิดว่าน่าจะเย็นมือนะเนี่ย ลากก็ไม่เป็นไรค่ะ นานๆไปทีเนาะลืมเพราะว่าเดินขับรถแล้วมันอุ่นไง ออกไปเดินกับอากาศเนี่ยมันหนาวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้อะไรมาบ้าง หมอกหนามากมองไม่เห็นเรือฝั่งนู้นเลยนะ เรือลำนู้น กระจกก็ไม่ใสด้วยที่เขาเปิดลังเลยนะคะเนี่ยผักมาลงแม่ดื้อได้เต็มแล้ว ยังไม่เสร็จนะแม่ดื้อรอฟักทองอยู่
Ikke
หอดูเลยจ้ะ
Jeg vet ikke, jeg er på lista, det tror jeg har.
นางบอกว่านางมีขนุนเนอะดูไม่ได้อยากได้
På lista.
อ๋อชอบ
Jeg tror det lukter av det. Ja, det har jeg. Åh.
Så hvor mange jeg har da?
Mange. Hvor mange vil du ha?
Ja, kan ta tre da. Sånn, takk.
Sju.
นะคะสมบัติไม่ได้ อากาศข้างนอกนี่คือฝนตกนะคะเนี่ยแบบโอ้ยอากาศแย่มาก ขนาดใส่เสื้อกันฝนนะเพราะว่าลมมันเข้ามาทางหน้าไงคะก็เนี่ยค่ะ มีรถเบนซ์มาด้วยนะคะ วันนี้มากับรถเบนซ์ไปค่ะกลับบ้าน
No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest.
ตอนนี้ก็นั่งเรือรอกลับบ้านนะคะ แล้วก็ขับรถต่อกลับบ้าน แต่ไม่ได้คิดว่าแม่ดื้อจะไปตลาดก่อน ไปแวะซื้อกับข้าวให้พี่ยิ้มกับพี่ดื้อด้วยนะคะนี่ค่ะถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวแม่ดื้อต้องเดินแล้วนะคะ นี่ในเรือข้ามฟากนะคะแม่ดื้อกำลังจะเดินไปลงเรือถึงฝั่งแล้วเอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวพี่ดื้อกับพี่ยิ้มต่อค่ะ
There's no more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold Me. With your love,
อยู่เมืองนอกนะคะ
find my rest.
จะรอแต่สามีมันไม่ได้เนาะทำอะไรเองได้ก็ต้องทำนะ ถ้าสามีอยู่เขาก็ช่วยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด 24 ถูกไหมอะไรทำเองได้ก็ต้องทำนะคะ อยู่นี่ ก็อย่างที่บอกเนาะ เมืองนอกไม่ได้เหมือนอย่างที่ฝัน <laughs> ก็เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แม่ดื้อได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ
No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost.
แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้แม่ดื้อได้อะไรมามั่งดูทีละถุงเนาะ อันนี้บิลนะ เดี๋ยวค่อยดูว่าได้เท่าไหร่เพราะแม่ดื้อซื้อ2 ครั้งนะร้านเดียวกันนี่แหละจ่ายของไม่หมดลืม ก็ได้เงาะนะคะ ขนุนพี่ดื้อชอบไหมเนี่ยขนุนเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปวันนี้นะไม่ได้กินของดีหรอกเพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้ารอวันเสาร์อาทิตย์นะคะที่พี่ยิ้มอยู่บ้านพี่ยิ้มไปด้วยก็จะช่วยถือใช่ไหมเอารถไปอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเหลือของที่แบบเขาเลือกไปแล้วไงเพราะว่าคนไทยก็จะรู้ว่าผักมาวันไหนนะแล้วก็จะไปรอซื้อกัน แม่ดื้อก็วันนี้เข้าไปเองเลยนะคะรอสามีก็ก่อนจะได้ก็ได้กินผักเน่าตลอดนะ วันนี้ ของขึ้นอยากเข้าเมืองค่ะ ได้ขนุนมา3 แพ็คได้ถั่วงอก ได้ผักกระเฉด ได้ดอกสโหน่2 แพ็ค ได้ชะอมชะอมได้มา3ถั่วฝักยาวได้มา2ไม่ได้จะแกงไตปลานะ แล้วก็อันนี้คือว่าที่ร้านเขามันหวานดีแม่ดื้อก็เลยชอบซื้อนะคะไอ อะไรนะ มะเขือเทศเล็กตำส้มตำแล้วก็นี่กะหล่ำปีหน้าร้อนถ้าไม่ได้เข้าไปในเมืองไม่ได้กินนะตอนนี้เห็นมีที่ร้านที่แม่ดื้อไปซื้อกับข้าวให้พี่ดื้อเมื่อกี้นี่มีมาขายนะคะแต่ว่ามันไม่สดนะมันออกหัวเหลืองๆอันนี้เนี่ยเข้าเมืองถึงจะได้กินนะกะหล่ำปีไทยกะหล่ำปีแบบของไทย มะเขือสตอ แล้วก็มะเขืออีกนะคะได้มะเขือมา3 แพ็ค มะเขือก็ไม่ใช่ว่าสวยนะเนี่ยขนาดไปเอาแบบเปิดลังนะเนี่ย ก็มีรอยมีอะไรบ้างนะแม่ดื้อจะมาแกงไตปลานะได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมาไว้ผัดก๋วยเตี๋ยวให้พี่ดื้อกินนะ ได้ตะไคร้ซื้อตะไคร้มา3 แพ็ค ได้มะละกอ ได้ปลากระป๋อง ที่ร้านนี้เขามีแต่ปลากระป๋องแบบนี้นะคะไม่มีปลากระป๋องแบบไทยนะแม่ดื้อซื้อมามียี่ห้อเมกากับยี่ห้อนี้จะเอาลองมาเปรียบเทียบกันว่าไหนอร่อยกว่ากันคือว่าถ้าอยากกินแกงเส้นร้อนหรือว่าอยากกินอะไรเงี้ยปลากระป๋องนอร์เวย์อร่อยแต่ว่ามันออกรสหวานเวลามาแกงเส้นร้อนเอามาแกงน้ำยาขนมจีนมันจะออกหวานๆนะแม่ดื้อไม่ชอบชอบแบบของไทยที่ไม่ใส่น้ำตาลนะ เก็บของลงข้างล่างอะนะ ได้ผงนัวไว้ตำส้มตำนะผงนัวขาดไม่ได้นะก็กี่ปีแล้วล่ะปกติแม่ดื้อไม่ซื้อผงนัวที่นอร์เวย์นะแต่ว่าผงนัวแม่ดื้อหมดนะที่เอามาจากเมืองไทยก็คือเอามาจากเมืองไทยห่อนึงเนี่ยก็กินไปเลยยาวไปเลยจนกลับเมืองไทยอีกรอบนะคะแล้วก็ได้เผือกนะเผือกที่บ้านแม่ดื้อไม่มีเผือกหัวใหญ่นะมันจะเป็นหัวเล็กๆเดี๋ยวจะให้ดู มันจะเป็นหัวเล็กๆแบบเนี้ย เคยเห็นไหมเผือกหัวเล็กๆแบบนี้นะคะแม่ดื้อก็ซื้อมาเผื่อเอาไว้ทำขนมนะยังไม่รู้หรอกว่าจะทำอะไรแต่เห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมานะ แล้วก็ได้ฟักทองมา3หน่วย ฟักทอง3หน่วยเห็นมันสวยดีแล้วก็เลยซื้อมา จะมาแกงไตปลาด้วยแหละ แล้วก็ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะถุงนี้กี่กิโลถุงนี้2กิโลใช่ค่ะถุงนี้2กิโล นี่ตะไคร้อีกห่อนึง ได้กุ้งแห้งให้พี่ดื้อนะคะที่ยายส่งมาก็ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่ายายตากแดดนะแม่ดื้อชอบแบบออกเหนียวๆนิดนึงนะไม่ชอบแบบกรอบๆนะ แล้วก็ได้หน่อไม้กระป๋องนะคะนี่หน่อไม้กระป๋อง แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนี้อยากซื้อมาลองชิมดูนะไม่เคยกินยี่ห้อนี้นะเคยกินแต่ของอะไรนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่เคยกินแต่ท่าสยามนะ เนี่ยเดี๋ยวจะลองยี่ห้อนี้ดู แล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาถุงหนึ่งนะคะ ได้ขามา2ขา ได้มา2แพ็ค แล้วก็ได้แจ่วฮ้อน ลองดู เพิ่งเห็นว่ามีขายเมื่อก่อนนี้ไม่รู้ว่ามีขายนะ เพิ่งเห็นว่ามีนี่แหละเมื่อก่อนไม่เคยเห็นแล้วก็ได้แผ่นอันนี้มานะคะเผื่ออยากทำปอเปี๊ยะสดห่อนะคะเนี่ย ก็ เนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ได้ซื้อไปนะ บิน2ใบนะคะเพราะว่าเนี่ยร้านเวียดนามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้บินนี้1,842แล้วก็บินนี้600นี่นะคะ2บิน ก็คำนวณเอาเองนะคะคูณ3ไปตอนนี้ไม่รู้3จุดเท่าไหร่ก็เอาคร่าวๆก็3บาทนะคะก็คูณ3ไปนะคะเนี่ยของทั้งหมดที่แม่ดื้อได้วันนี้ ก็ถือว่าแพงนะไม่ใช่ถือว่าถูกนะแต่ว่าแม่ดื้ออยากกินเนาะก็ซื้อค่ะก็ถ้าอยากกินก็ซื้อเพราะว่าของเรามันไม่มีตามร้านทั่วไปมันก็ต้องเข้าเมืองแล้วถ้าเกิดว่าจะรอสามีก็ไปได้แค่ช่วงวันหยุดวันเสาร์วันอะไรเงี้ยมันก็จะเหลือแต่ผักไม่สวยแล้วที่เจ็บใจวันนี้ก็คือว่าจะเข้าไปเอาใบกะเพราไปถึงร้านแล้วลืมเฉยเลยแม่ดื้อก็แก่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะกินอันนี้แพ็คหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ดื้อกลับมาพี่ดื้อก็จะมาม่าหนูชอบกินแม่ดื้อก็จะไม่กล้าแย่งลูกกินไงแต่กินก่อนแพ็คหนึ่งแล้วก็เอาไว้ให้พี่ดื้อ2แพ็คนะคะ แล้วก็เงาะนี่ก็ของนางค่ะ พี่ดื้อกินผลไม้ไทยเก่งนะ อันนี้เป็นไตปลานะเดี๋ยวแม่ดื้อจะต้ม กว่าจะได้แกงกว่าจะทำอะไรเสร็จ อันนี้ข่านะแม่ดื้อใส่ข่าตะไคร้ปลายตะไคร้นะคะ เพราะว่าหัวมันเนี่ยแม่ดื้อหั่นไว้นะคะ แล้วก็จะไปใส่ฟรีซอันนี้จะไว้ยำปลากระป๋องนะ คิดได้พอดี ดีนะยังไม่ฟรีซ แล้วก็อันนี้ค่ะผ้าขี้ริ้วแม่ดื้อน้ำมันกระเด็นไว้ เนี่ยค่ะ ก็จะไปต้มนะ แล้วก็พี่ดื้อกับพี่ยิ้มก็จะได้ดมกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ไม่สนแล้วแม่หิวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนแกงเสร็จแล้วกันนะคะ ฟักทองก็เนื้อบางบางนะคะ ได้ฟักทองอ่อนแล้วมั้งเนี่ยแม่ดื้อไม่รู้มันจะมันหรือเปล่าฟักทองแบบนี้ไม่เคยซื้อนะ เคยซื้อแต่ฟักทองไทยคางคกอะ อันนี้น่าจะเป็นฟักทองญี่ปุ่น เนื้อไม่หนานะ อยากกินอร่อยอร่อยต้องรอกลับไปเมืองไทยนะ ขอหั่นกันนะคะ ตอนนี้เครื่องครบแล้วนะคะ หน่อไม้ ฟักทอง ถั่วฝักยาวมะเขือนะคะ เดี๋ยวอันนู้นที่แม่ดื้อหั่นไว้นะ แล้วก็ฟักทองเหลือ2ซีกแม่ดื้อหั่น3ลูกเลยนะ จะดูว่าลูกไหนมันเนาะ ก็ เหมือนกันพอๆกันค่ะ ก็เดี๋ยวขอไปปั่นพริกแกงก่อนนะคะ แล้วก็จะแกงมาดูตอนเสร็จเนาะ เดี๋ยวดูปลาด้วย นี่เป็นเนื้อปลาที่ไม่ได้แกะไว้นะคะ ก็เดี๋ยวขอไปแกงก่อนนะคะ แม่ดื้อผัดดอกสโหน่ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่าเนาะ แล้วก็นี่ทำเสร็จก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าวันนี้วันทำกับข้าวนะคะ คนอยู่เมืองนอกอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ทำแล้วกินเลยก็ถือว่าคุณโชคดีนะ แต่ว่าแม่ดื้อไม่มีเวลานะเนี่ยเดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จเย็นนี้ก็จะได้ไปเข้าดึกนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไปใส่ตู้เย็นไว้เผื่อวันไหนอยากกินขนมเนาะ ห้องเย็นข้างล่างของแม่ย่าค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตำน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็อุ่นไมโครเวฟกินกับข้าวนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะตักใส่ถุงแล้วก็แบ่งแช่ฟรีซนะคะ ไม่แกงอีกแล้วนะคะ ก็รออีกสักหลายๆเดือนค่อยแกงทีนึง อร่อยแล้วค่ะ เข้มข้น แม่ดื้อไม่ชอบแกงน้ำเยอะๆนะ แม่ดื้อชอบกินตอนแบบว่าตักใส่ขนมจีน ได้ตักตอนกินทุกคำนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยไม่เอาสุกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้เผื่ออุ่นด้วยนะคะ ผักกระเฉดล้างแล้วก็ขูดผิวเสร็จแล้วนะคะ ต้องมีดขูดนะ ไม่งั้นไม่เขียวแบบนี้นะ มันจะเป็นดำๆนะ วันนี้แม่ดื้อก็ทำกับข้าวทั้งวันเลยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้แหละถึงจะได้กิน วันนี้ไม่มีเวลากินแล้วนะ หมดเวลากินแล้วมันมืดแล้ว ยอดสวยๆเลย เอาไว้กินกับขนมจีนเนาะ พี่ดื้อเป็นผู้ดมกลิ่นนะ พี่ยิ้มหนีไปแล้ว แม่ดื้อเปิดหน้าต่างแล้วนะ เพราะว่ามันหอมจัด หนาวไหมลูก ไม่หนาวนะ หอมป่ะ หอมเหรอ หนูหอมเหรอ หรือว่าหนูเหม็น
Men.
เหม็น <laughs> โอ้กับข้าวแม่หนูว่าเหม็นได้ยังไงลูก แม่ดื้อก็จะไปฟรีซไว้นะคะ จะใส่ตู้เย็นไว้แค่2ถุง ที่เหลือก็จะฟรีซไว้ วันไหนอยากกินก็เอาขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเนี่ยก็กินได้ทั้งวันนะ ถุงหนึ่งนะ เพราะถุงใหญ่ เนี่ยค่ะ เกลี้ยงปั๊บ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่ก็สามารถกดดูคลิปวิดีโอด้านข้างรอได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ